จากเฮาลงห้วยหลายมือแล้วมื้อนี้เฮาขอเฮ็ดน้องสาจักหน่อยหนึ่งก่อนเด้อ
ครับมื้อนี้
หากับแก้มเฮาก่อน แหก็ยังบ่ทันเปียกดอกมื้อนี้
มาอีกแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้วมาแล้วโฉมยงครับพี่น้อง
โอ้ปลากับของแหงยังติดแหตึกแต่เข้าก่อน
มาหาไปครับพี่น้องว่านแห
มื้อนี้น้องสาเด้อบ่ทันได้ลงห้วยมื้อนี้
ว่านแหน้องสา
แต่ว่าเตรียมสิลงห้วยแล้วมื้อนี้มาพ้อวงเหล่าเพิ่นก็ได้จวด
<laughs>
สายจวดก็เลยจวดก่อน
หาปลาอีกแล้วครับโฉมยงคนดังเฮ้านี่แหละครับคนเก่าคนเดิม มื้อนี้สิโซสเต็ปเสี้ยนแหสวยกระจีน แต่ว่าบ่ได้ว่านหวยกระจีนมื้อนี้สิว่านแหหนอง โฉมยง อืม เป็นจังไดน้อ ผลงาน
คือว่าเสียประดินไปอย่าง
เนี่ย คือว่าเสียปลานิลไปย่างว่าซั่น โถมยงพี่น้องเอ้ยพระเอกของเฮาคนเดิม
บตีงจัก
คือมิจิลีอยู่แท้
บ่ได้ปนดอกเบิ่งละ
คือบ่นอ
บ่คือเฮาก็ ไปจวดต่อพี่น้อง
เฮ้ย
เห็นน้อยๆอยู่ตัวหนึง
เห็นโซ่อยู่เว้ย
สองตัว
โอ้ปลานิลน้อยพี่น้อง ปลานิลน้อย
สามตัว
สามตัว โอ้
เอาไปจีก่อนเฮาซ้ำนี่กะ
ไปจีก่อนไปจีก่อนพี่น้อง จะเจอกันตอนหน้าครับ
ตอนน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไป
โอ้ย นำมาเบิ่งอีกมุมหนึ่งพี่น้อง โฉมยงกับเพียวไส้สองพระเอกมาเจอกัน ในคลิปเดียวครับ
เลิกก่อหยาไปจะหน่อย เอาเลย ดูมีหน่อยพวกเมียเขาไปกิน ยั่วแล้ว
<laughs> วันนี้พระเอกคลิปสองคนเฮามาเจอกันโดยบังเอิญครับพี่น้อง เอาโฉมยงโซโล่อีก ตึกแหหนอง ฟิว บึ้ม
ไปไปหามึง เสียเพียว
เจ้าออกไปห้าว
เสียเสียเพียวแต่ว่าบ่เป็นคนขยัน
อ่า
ขอเจ้าไปห้าวบ่เลิกนะ
ไปลงไปให้
ท่านั้น
ขอเจ้าไปห้าวไปห้าว
ท่านั้นก็บอกให้สมยงห้าว
ห้าวโลดหันห้าวขึ้นมากว่าจิตา
มึงว่าใครห้าววะกูไม่ได้ห้าวนะนี่ นะ มาลองเบิ่ง
ห้าว
บ่
บ่เป็นห้าวนักเลงนะครับห้าวห้าวแห
มันตามมันบอกว่าห้าวเลยห้าวเลยมันว่า ห่วย
ห่าวนี่คือหูดขึ้นมาเลยดึงขึ้นมาเลยบ่ได้งม
หวดบ่ โอ้ก็นึกว่าห้าวแน่นั่นนะคนละห้ายเนี่ย ยังห้าวยังเฮ้ย มันบอกว่าเจ้าห้าวเจ้าห้าวมันว่าเนาะ
อืม
เขาบอกกูห้าวตอนไหนวะวะ
คือบ่นอบัดนี้
หือเกือบก็ขาดคุ้มบ่เนาะซื้อร้อยสามสิบพุ่น
อ่ะเกือบกระขาดซ้ำ
ซื้อร้อยสามสิบบาท
ถือร้อยสามสิบพี่น้อง
เอฟ ซี เอฟ ซี โอนเข้าบัญชีเด้อ ซื้อเกือบไป เอฟ ซี เขาโอนไหนเด้อเนี่ยดิ
โอ้ ย
บ่ถึงว่าเตา
เหลือแต่ขี้ข้วยพี่น้อง
เฮียก็ขาดบ่เฮีย บ่บ่บ่ เฮียบ่มัน
พี่แต่ปลานิ่นน้อยพี่น้องเอ้ยสองสามตัวอีกแล้ว
บ่ได้กินดอก เดี๋ยว ถ้าถ้าไปตอนแรกน้ำเดี๋ยวจะพาไปหลุนปรากฏกัน ย่ำแรงประมาณสองทุ่ม
เออ เออ
ได้
เจอ
ล้านเปอร์เซ็นต์เมื่อคืนไปแล้วแต่ว่าบ่มีมือกล่องให้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ
แต่ว่าเมื่อคืนนี้ได้ไปบ้านโลสองโลแล้ว
โอ้ ให้แต่ขี้ข้วยขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
กูบอกแล้วอย่าห้าวอย่าห้าว
วู้โหยังเป็นก่อนคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปพอผ่าน
บ่
น้องสา
โอ้บ่พลาดพี่น้อง
มันบ่คือห่วยเฮานะ
เห็นบ่คือหวยบ่คือหวย
ถ้าไปห่วยเฮามื้อแรง จวนรถนะ
โอ้ยครับพี่น้องเอา คลิปสั้นครับไม่ดี พระเอกเพียวไส้กับพระเอกโฉมโยงเฮาอโซโล แหหนอง สลบ แหวครับ สำหรับคลิปนี้จบสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ